โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านคลองกลาง ใช้กลไกการทำงานภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ด้านสาธารณสุข ในการขับเคลื่อนการทำงาน ประชาชนสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุข ระบบสุขภาพยั่งยืน เป็นองค์กรหลักด้านสุขภาพ ที่รวมพลังสังคม เพื่อประชาชนสุขภาพดี โดยใช้ยุทธศาสตร์เพื่อความเป็นเลิศทั้ง 4 ด้าน คือ 1. ยุทธศาสตร์ด้านการส่งเสริมและป้องกันโรคเป็นเลิศ
PP&P Excellence.
เป็นกระบวนการตามนโยบาย Kicked Off กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ควบคุมการระบาดของโรคไข้เลือดออก โดยใช้การมีส่วนร่วมจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ได้แก่ อำเภอขุขันธ์ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอขุขันธ์ สถานีตำรวจภูธรปรือใหญ่ องค์การบริหารส่วนตำบลตาอุด จิตอาสาพระราชทาน อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อาสาสมัครประจำครอบครัวตำบลตาอุด โรงเรียนบ้านตาอุด นักเรียน นักศึกษา ประชาชนตำบลตาอุด ส่งผลให้สามารถยุติการระบาดของเชื้อโรคไข้เลือดออกในเวลาอันสั้น ที่สำคัญ ประชาชนรู้จักวิธีป้องกัน และสามารถป้องกันตนเอง ไม่ให้ป่วยจากโรคไข้เลือดออกในเวลาต่อมา ด้านงานส่งเสริมป้องกันเด็กอายุ 0-5 ปี ได้รับการตรวจ
พัฒนาการ
ครอบคลุมครบ 100% ยุทธศาสตร์ด้านการบริการเป็นเลิศ Service Excellence ได้พัฒนาคุณภาพหน่วยบริการด้านสุขภาพ ให้มีความสะดวกสบาย เข้าถึงง่าย สะอาดปลอดภัย ใส่ใจประชาชน มีผู้มารับบริการเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 1,000 ครั้งต่อเดือน ได้รับงบประมาณจัดสรรจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เพื่อใช้บริหารงานภายในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่เพียงพอ ยุทธศาสตร์ด้านบุคลากรเป็นเลิศ People Excellence ส่งเสริมให้บุคลากรเข้ารับการอบรม สัมมนา และเสนองานวิชาการด้านต่างๆ เพื่อนำพัฒนาหน่วยงาน ดังตัวอย่างที่เป็นเลิศได้แก่ นางรุจิราอัมพันธ์ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ได้รับรางวัลผลงานวิชาการดีเด่นระดับประเทศ ในงาน 100 ปีกระทรวงสาธารณสุข ณ เมืองทองธานี ปีพุทธศักราช 2562 และได้ส่งผลงานตีพิมพ์ในปีพุทธศักราช 2563 นางรุจิราอัมพันธ์ได้เข้าร่วมประกวดและได้รับโล่รางวัลพยาบาลดีเด่น ปีพุทธศักราช 2563 ณ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ ยุทธศาสตร์ด้านการบริหารเป็นเลิศ Governance Excellence ให้ความสำคัญกับระบบฐานข้อมูล สารสนเทศด้านสุขภาพ โดยการพัฒนาให้มีระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง Gigabyte เพื่อความสมบูรณ์ รวดเร็ว มีคุณภาพ จัดส่งฐานข้อมูล 43 แฟ้มได้รวดเร็วทันเวลา การจัดทำงบค่าเสื่อมที่สอดคล้อง รองรับกับส่วนขาด เป็นประโยชน์ที่แท้จริงให้กับประชาชน ได้แก่ งบ 20% ได้รับยูนิตทันตกรรม 460,000 บาท งบ 70% ที่พักขยะ 35,000 บาท คอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ 73,200 บาท และเครื่องวัดความดันโลหิตแบบดิจิทัล 22,000 บาท การบริหารด้านการเงินที่เป็นระบบ ถูกระเบียบ มีแผนที่ดี มีเงินอยู่ในระบบเพื่อใช้ในการบริหารงานที่เพียงพอ และมีประสิทธิภาพ โดยมีรายรับ 1,244,549 บาท 61 สตางค์ รายจ่าย 1,025,611 บาท 25 สตางค์ คงเหลือ 706,116 บาท 95 สตางค์
การบริหารงานได้ใช้หลักธรรมาภิบาลกับบุคลากรทุกคนในหน่วยบริการ ใช้คำว่าครอบครัว พี่น้อง มีการพูดคุยแลกเปลี่ยน วางแผนร่วมกัน แก้ไขปัญหาและอุปสรรคด้วยกัน เน้นการใช้หลักประชาธิปไตย ทุกคนสามารถแสดงหรือออกความเห็นได้ แล้วนำมาเป็นแนวทางในการทำงานร่วมกันทำให้ไม่โดดเดี่ยว หรือรู้สึกว่าแบกรับภาระไว้เพียงคนเดียว เพื่อให้มีความไว้เนื้อเชื่อใจกัน รักใคร่สามัคคีกัน ส่งผลให้ร่วมกันทำงานได้บรรลุเป้าหมาย และเป็นเลิศในหลาย ๆ งานได้
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านคลองกลาง ใช้กลไกการทำงาน ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ด้านสาธารณสุข โดยมีเป้าหมายคือ ความเป็นเลิศทั้ง 4 ด้าน นำไปสู่ผลงานตาม KPI ภายใต้ตัวชี้วัด 456 ข้อ ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษส่งผลให้ได้รับแรงกิ้งอันดับที่ 1 ระดับอำเภอ ในรอบที่ 1 และรอบที่ 2 ในปีพุทธศักราช 2563 และได้ผลแรงกิ้งลำดับที่ 1 ถึง 3 มาตลอดในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา สิ่งที่ต้องพัฒนาและส่วนขาด โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านคลองกลาง ขาดบุคลากรด้านทันตกรรม ซึ่งมีความจำเป็นต่อการบริการทันตกรรมป้องกันในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทำให้ประชาชนไม่สามารถเข้าถึงและรับบริการที่จำเป็นได้